สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวอุปกรณ์ Gaming Gear นะครับ เป็นคีย์บอร์ดของทาง NUBWO นะฮะ เป็น NUBWO X Series ชื่อรุ่น NUBWO X ยี่สิบแปด ตัวนี้ครับเป็นคีย์บอร์ด Mechanical ครับ มีให้เลือกระหว่าง Blue Switch กับ Brown Switch อ่าภายในกล่องเนี่ยก็จะมีคู่มือให้ครับ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็สติกเกอร์ครับ ใบรับประกันอ่าแล้วก็มีตัวถอด keycap ให้อ่าเดี๋ยวผมลองถอดให้ดูอ่ะตัวที่ผมมีเนี่ยเป็น Brown Switch นะครับ เป็นสวิตช์สีน้ำตาลอ่ะเดี๋ยวใส่ก่อนครับ โอเคฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือที่รองข้อมือครับ ตัวนี้เป็นแม่เหล็กครับ อ่ะ ก็แปะไปแบบนี้เลย อ่ะ เวลาเล่นเนี่ย อ่ะ ไม่เคลื่อนไม่หลุดแน่นอน ถ้าใครไม่ใช้เนี่ยก็เอาออกไป อ่า ส่วนตัว ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมชอบไอ้ที่รองข้อมือมากครับ ตัวเก่าของผมเป็น NUBWO X สิบ ก็ใช้แบบมีที่รองข้อมือเหมือนกัน คือเวลาเราเล่นเนี่ยมันช่วยให้เราวางขนาดมือมากขึ้นครับ แล้วก็เวลาเล่นระยะนานๆเนี่ยมันช่วยในการแบบไม่เมื่อยอ่ะเมื่อยน้อยลงได้อ่ะ ส่วนตัวเนี่ยผมใช้สินค้าทางแบรนด์นี้อยู่แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นเมาส์คีย์บอร์ดจอยเก้าอี้ที่นั่งอยู่ก็ตามครับ คือแบรนด์นี้หมด คือตั้งแต่ใช้สินค้าแบรนด์นี้มาเนี่ยยังไม่เคยมีตัวไหนที่พังหรือชำรุดหรือว่ามันมีปัญหากวนใจอ่ะ นอกจากเราจะทำมันหล่นเนี่ยมันเลยพังอะไรแบบนี้นะครับ โอเคครับ ก็มาดูที่ตัวโมเดลนะครับอ่ะวัสดุแข็งแรงนะครับ ข้างหลังเนี่ยเป็นสีน้ำเงินสวยงาม อ่า จุดเด่นก็น่าจะเป็นตรงนี้ครับ ปุ่มตรงนี้ ปุ่มตรงนี้ครับ คือตัวปรับโหมดไฟครับ อ่า มีโหมดไฟถึง สิบเก้า โหมดนะครับ กดลงไป อ่า แบบนี้นะครับ ก็จะกดให้ดูครบทั้ง สิบเก้า แบบ อ่ะ ไฟสวยงามนะครับ อ่า นี่ก็ค่อยๆเวฟ อ่า นี่เวฟจากปุ่มที่เรากด อ่า ก็จะเวฟออกไปนะครับ อะไรกดตรงนี้ดู ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า สวยงามนะครับ กดไปที อันนี้ก็จะเป็นเวฟทีละแถว กดไปครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นทีละปุ่ม อ่า อันนี้ก็จะไล่ไปครับ อันนี้วนไปจนถึงตรงกลางนะครับ อ่า หัวนี้สวยครับ อ่ะ ครบแล้วครับ สิบเก้า โหมด อ่า แล้วปุ่มตรงนี้ครับ ถ้าเรากดค้างไป สาม วิ อ่ะ จนไฟมันหายไปเนี่ย ปุ่มนี้ก็ใช้เพิ่มเล็ก เพิ่มลดเสียงได้เหมือนกันครับ เห็นไหม อ่า นี่คือสามารถลดเสียงเพิ่มเสียงได้ครับ เรากดค้างอีกทีครับ ถ้าเราอยากปรับโหมดไฟ อ่ะ ก็ไปกดปรับเป็นโหมดไฟได้เหมือนเดิม อันนี้ก็มีปุ่ม อ่า เลื่อนเพลงไปข้างหน้าครับ stop ครับ เพลงที่ผ่านมาอะไรแบบนี้ฮะโอเคครับ มาดูในเรื่องของสวิตช์นะครับ อ่า ตัวนี้เป็น brown มีที่เรียกระหว่าง blue กับ brown นะครับ อ่า blue กับ brown ต่างกันยังไงนะครับ อ่า เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับแป๊บนึง อ่านะครับ Blue Switch กับ Brown Switch ครับ ทั้งสองสวิตช์เนี่ยเป็นสวิตช์ที่มีการกดสองจังหวะเหมือนกัน แต่ Brown Switch เนี่ยจะใช้แรงกดที่น้อยกว่าครับ แล้วก็มีเสียงเบากว่า คือ Blue Switch เสียงมันจะแบบดังๆลั่นๆมากครับ อ่าผมก็ไม่มีคีย์บอร์ดที่เป็น Blue Switch ให้ดูนะครับ มีแต่ตัวนี้ที่เป็น Red ลองเปรียบเทียบกับ Red Switch ดูก็ได้ครับอ่า Red Switch จะขึ้นชื่อเรื่องอ่า ปุ่มเขาเรียกว่าอะไร ใช้แรงน้อยแล้วก็เสียงเบา อ่านี้คือเสียง Red อ่านี้เสียงเบา อ่ะเหมือนจะดังนะครับ แต่ว่าอ่าผมกดให้ดูมาเลยดัง ถ้ากดจริงๆมันก็แบบแทบไม่มีเสียงนะครับ อ่ะ อ่ะเสียงและแรงกดเท่ากับ Red Switch นะครับ ที่ต่างกันระหว่าง Red กับ Brown เนี่ยอ่า จากการที่ผมใช้เนี่ยมันเป็นเรื่องของอ่าแรงต้านแรงกดขึ้นมา สมมุติว่าเรากดไปเนี่ย อ่ะ Brown Switch เนี่ยจะมีอ่าแรงต้านขึ้นมามากกว่าตัว Red Switch อ่าในเรื่องของสวิตช์นะครับ ประมาณนี้ฮะอ่ะส่วนราคาตัวนี้ครับอ่าเปิดตัวอยู่ที่ไม่แพงครับ ประมาณพันต้นๆครับอ่าประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ อ่ะเรียกว่าราคาคุ้มค่าครับผม อ่ะข้างหลังก็มีที่ปรับระดับสูงต่ำเหมือนกันนะครับ โอเค อ่ะสำหรับรีวิวคีย์บอร์ดก็เท่านี้ครับอ่าแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งครับ อ่า driver อ่าตัวนี้สามารถ macro ได้เหมือนกัน สามารถดาวน์โหลด driver ได้ที่เว็บไซต์ของทาง NUBWO เลยแต่ผมเปิดตัว driver driver ให้ดูนะครับ อ่าเราสามารถตั้ง macro ได้ อ่า แล้วก็ถ้าใครอยากติดตามข่าวสารนะฮะสามารถติดตามข่าวสารได้ที่เพจ NUBWO Gaming Gear นะครับ อ่าตอนนี้ก็มีข่าวสารเกี่ยวกับอ่าสินค้ามาใหม่ครับ แล้วก็มีกิจกรรมแจกของรางวัลด้วยนะครับอ่าไปกดติดตามกันได้นะครับผม อ่าก็คลิปนี้ไปเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย